มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ GTA วี และด่านแรกในวันนี้ถ้าคุณผู้ชมยังจำด่านที่ต้องถลายเข้าเส้นชัย ได้อยู่นะครับ <laughs> โชคดีพี่ คือด่านนี้มันจะยกระดับความยากไปอีกขั้นนะครับเพราะว่าคราวนี้เราจะต้องสลับซ้ายขวาด้วยคุณผู้ชม นี่แหละมันจะยากตรงนี้แหละคุณผู้ชม <laughs> แต่เดี๋ยวนะตรงนี้ ได้ ไม่ถึงเฉยปะโถเอ้ย เอาใหม่นะครับขอแก้ตัว <laughs> มันจะไม่ถึงได้ยังไง มันต้องถึงสิ ขอละ ต้องได้นะครับต้องได้ ถึงเถอะนะขอร้องคราวนี้เฮ้ย เกือบได้นะครับ <laughs> มีแววละคุณผู้ชมมา ขอผ่านนะครับคราวนี้ ถึงเถอะนะถึงเถอะ ของจริงนะครับคราวนี้แต่ว่า <laughs> อีกไกลเลยคุณผู้ชม อย่าตกนะ มาคราวนี้ต้องไปทางขวา ได้อยู่ว่ะ มา มีแววครับคราวนี้มีแวว ห้ามพลาดเชียวมาถึงขนาดนี้แล้ว มาเอาใจช่วยผมด้วยนะครับคุณผู้ชม ต้องได้สิต้องได้ <laughs> คราวนี้ มา ได้ชัวร์ได้ชัวร์ yes <laughs> ต่อไป เดี๋ยว เหมือนว่าเส้นชัยจะนี่ไงอยู่ข้างล่างนะครับคุณผู้ชม <laughs> อยู่กลางทะเลเลย โอเค ได้อยู่นะครับตรงอยู่ ขอตรงๆ สวย <laughs> โชคดีครับ ยังไงยังไงได้ปะ <laughs> กระจุยกระจายนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหนึ่งด่านนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย มาด่านที่2นะครับคุณผู้ชมด่านเมื่อกี้นี้ผมคิดว่ามันยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวต้องมาดูด่านนี้จะยากกว่าด่านเมื่อกี้หรือเปล่ามาเลย เหมือนว่าเราจะต้องขึ้นไปบนนั้นนะครับเดี๋ยวพี่อย่าขวางทางผมนะ <laughs> ถึงเปล่า น่าจะถึงนะครับ ได้อยู่คุณผู้ชมได้อยู่ yes <laughs> โชคดีครับพี่เดี๋ยว ตรงนี้คือยัง จะถึง checkpoint อยู่แล้ว แหม ขอใหม่นะครับลองใหม่มา ต้องได้คุณผู้ชมคราวนี้ต้องได้ ไม่ยากนะครับไม่ยาก คือเราเคยผ่านด่านแบบนี้มาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เหมือนว่าจะไม่ยากละ <laughs> ถามจริง นี่คือ ฮะ ใช่เหรอครับคุณผู้ชมใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยว ถึงปะ ผมว่า น่าจะถึงนะครับถ้าไปแบบนี้ เชื่อผมปะคุณผู้ชม <laughs> คือไปแบบนี้มันถึงเว้ยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว มาจากไหนครับพี่มาจากไหนครับ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้ยังถึงตรงนี้ก็ต้องถึงนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ คือด่านนี้ผมคิดว่าอารมณ์เหมือนแบบลอกการบ้านเพื่อนแต่ว่าลอกไม่หมดนะครับ <laughs> คือไม่ได้มีความยากเลย แต่ด่านมันเหมือนจะยากนะครับคุณผู้ชมให้ตายสิ เดี๋ยว ชัดเลยนะครับคุณผู้ชมชัดเลย <laughs> ดีนะผมเข้าเส้นชัยก่อน ไม่งั้นนี่พี่แกอาจจะลอยเข้าเส้นชัยไปก่อนผมก็ได้ <sighs> อ่ะโอเคเดี๋ยวไปต่อกันอีกหนึ่งด่านนะครับ คือด่านนี้มันไม่ใช่คุณผู้ชม มาด่านที่3กันแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ผมหวังว่าตรงนี้มันคงไม่ระเบิดใช่ไหม <laughs> ผมว่าไม่น่าจะรอดนะครับใจเย็นนะพี่ใจเย็นๆนั่นไง ไม่มีระเบิดนะครับเฮ้ย โหดปั๊บระเบิดปุ๊บ <laughs> โถเอ้ย ผมว่าแล้วนะครับมันจะต้องมีคันถอยไปชนให้ตายสิ เดี๋ยว checkpoint อยู่ตรงนั้นนะครับ มา ขอละ ต่อไปเดี๋ยว เหมือนจะอยู่ข้างบนนะครับ เฮ้ย ไม่น่าใช่นะครับคุณผู้ชม <laughs> คือมันไปไม่ได้ ฮันแน่มันมีทางอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมไป ได้ไหม เดี๋ยว เอา ติดเฉย ถอยหน่อยครับพี่ถอย คือบอกให้ถอย <laughs> โถเอ้ย มาเดี๋ยวคันหลัง ใจเย็นๆนะครับ มาหวังว่าคราวนี้น่าจะได้ ไม่ไหวแล้วมาคุณผู้ชมผมไม่ไหวละ แล้วคือ พวกพี่มากันได้ยังไงครับไม่ใช่แล้ว <laughs> แหมเมื่อกี้ยังขวางทางผมอยู่เลย เอาใหม่นะครับคราวนี้ผมไม่พลาดแน่นอนคุณผู้ชม มาลองดูกัน ของจริงนะครับบ๊ายบายครับพี่ <laughs> ส่วนตรงนั้นก็มีแท่งเหล็กนะครับ ไม่น่าจะใช่ปัญหา แค่นี้หยุดผมไว้ไม่ได้หรอกนี่บอกแล้วนะครับ คือถ้าจะหยุดผมเนี่ยมันต้องเยอะกว่านี้ <laughs> เอา ถามจริงใครมันเอาน้ำมันพืชมาไว้ตรงนี้วะ <laughs> โธ่ เฮ้ยได้อยู่ ไม่นะ เกือบไปนะครับแหมเสียวแวบ เอาวะตรงนี้ต้องรอดนะครับห้ามพลาดเชียว มา ขอผ่านเฮ้ย คือทำไมมันเป็นแบบนั้นวะเนี่ยเมื่อกี้นี้ ข่าวนี้ได้ชัวร์มา ไม่น่าจะพลาดแล้วคุณผู้ชมโธ่คือเมื่อกี้มันไม่ควรจะพลาดนะครับ แต่มันก็ดันพลาด มา ส่วนตรงนี้เหมือนจะต้องหักลงนะครับ หวังว่ามันคงไม่มีหักขึ้นด้วยนะ ผมไม่ค่อยไว้ใจว่ะคุณผู้ชมนั่นไง มีหักขึ้นด้วยจริงๆด้วย ค่อยๆนะครับคุณผู้ชมค่อยๆคราวนี้ได้ชัวร์ <laughs> อย่าพลาดนะ ข้างบน ไม่มีหักอีกแล้วใช่ปะ มีครับมี <laughs> เกือบแล้วดีนะไม่ชะล่าใจ โอเค ยังได้อยู่ ขอละครับขอผมผ่านไปเถอะ ไม่มีอะไรแล้วใช่ปะ เดี๋ยว yes <sighs> ได้อยู่นะครับส่วนตรงนี้ มันต้องยังไงครับคุณผู้ชม ไม่ได้ว่ะ สงสัยมันต้องแบบนี้ เกือบได้นะครับ มันต้องแบบนี้ชัวร์ มาขอลองใหม่นะครับ <laughs> เหมือนว่าจะมากันไม่ได้นะครับ โชคดีครับพี่ ของจริงคราวนี้ ได้ชัวร์ได้ชัวร์ แล้วคือ อ๋อยังไม่จบนะครับ คือเราจะต้องไปตรงนี้ด้วย แต่ตรงนี้ห้ามพลาดเลย ได้ไหม เอาวะครั้งเดียวนะครับครั้งเดียว checkpoint ถึง checkpoint หรือยัง <laughs> ไม่มีพลาดครับ ต่อไป
2,000 years later.
คุณผู้ชมครับผมรู้สึกว่าด่านนี้มันจะเล่นกับคนอื่นไม่ได้หรือเปล่า หวังว่าคงจะผ่านได้นะครับไป ข่าวนี้ได้ว่ะ <laughs> แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ผ่าน ลองอยู่ตั้งนานนะครับ ส่วนตรงนี้ ต้องเข้าช่องนะครับตรงนี้ ถึงอยู่ นั่นไง คือหลายๆจุดมันไปไม่ถึงนะครับ ได้หน่อยคุณผู้ชมได้หน่อยมา ใช่ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ มันมีวางยาไว้ด้วย <laughs> สงสัยว่าเราคงจะต้องกลับหลังนะครับ มาลองดูกัน ได้ไหม เนี่ย มันไม่ถึงนะครับ ถามจริง มาขอลองใหม่นะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้ผมยอมออกและเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับเพื่อมาพิสูจน์จุดนี้ นี่ไงชัดเจนนะครับ ชัดเจน คือผ่านได้แบบสิวๆนะครับคุณผู้ชม ให้ตายสิ <laughs> คือผมก็งงนะครับบางด่านเล่นกับคนอื่นได้บางด่านก็เล่นไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นกันครับกับเกมนี้ ตรงนี้ไม่น่ายากครับ ไม่น่ายาก ขอผ่านครั้งเดียว เทคเดียวว่าไง ไม่ <laughs> ไม่ใช่ปัญหานะครับ ปะ คราวนี้ใช้เวลาไปแค่5 นาทีครึ่งนะครับ ของจริง มาด่านสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมแล้วด่านนี้ผมเอาแอดเดอร์คันนี้มาด้วยไง <laughs> หวังว่ามันคงจะไหวตรงนั้นนะครับ มาเลยพวกพี่ทั้งสองคันเอาวะ มีเซนโตโน่กับ แหมยังพูดไม่ทันจบเลย <laughs> ให้ตายสิแล้วก็มี X80 นะครับ มา แน่จริงมา ไม่น่าจะใช่ปัญหานะครับตรงนี้ ไม่ยากเท่าไหร่หรอก นี่ไง เสียวๆนะครับตรงนี้ ผ่านฉลุยครับคุณผู้ชม <laughs> มาเลยพี่ตามผมมา เป็นไงไม่ยากนะครับ ส่วนตรงนี้ เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนว่าไม่มีอะไรมาขวางแน่นอนนะครับ สบาย ยังไม่หมดอีกเหรอ <laughs> แม่กว่าจะขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ตรงนั้น <laughs> ยังไม่จบครับคุณผู้ชม มา ตรงนี้ว่าไง เหมือนจะต้องกระโดดขึ้นนะครับโอ้โหได้อยู่ เกือบไปแล้วแม่ ส่วนตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันวางยาวไว้คุณผู้ชม ไม่ได้แอมผมหลอกบอกเลยโธ่ มาตรงนี้เดี๋ยว ถึงหรือเปล่า ไม่ถึงก็ต้องถึงนะครับ สวยว่ะ <laughs> ขอไปเก็บ checkpoint ก่อน ยังไงครับยังไงข้างหลังเหมือนจะเงียบเลย <laughs> เอาว่ะ ตรงนี้ ครั้งเดียวผ่านหรือเปล่า ครั้งเดียวขอครั้งเดียว อุตส่าห์จะขอครั้งเดียวสักหน่อย น่าจะได้นะครับคราวนี้น่าจะได้ <laughs> คือโคตรเกรียน ไม่ต้องไปหมุนให้เสียเวลานะครับคุณผู้ชม <laughs> ไปต่อ checkpoint เหมือนว่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ ผมรู้เลยว่าตรงนี้มันวางยาไว้ <laughs> คือต้องค่อยๆนะครับไม่งั้นเลยแน่นอน เฮ้ย เดี๋ยว ถึงหรือเปล่าเฮ้ย
Later.
ผมนี่กุมขมับเลยนะครับเมื่อกี้นี้แหม ให้ตายสิแทนที่จะถึงนะครับแต่ว่าไม่ถึง โอเค น่าจะได้นะครับคราวนี้ไม่ล่วงนะ อย่าล่วงนะ มาเห็นเส้นชัยแล้วนะครับคุณผู้ชม ขอเข้าเส้นชัยแบบ เทคเดียวผ่านเถอะครับ ได้อยู่แล้วคราวนี้ <laughs> เหมือนว่าจะไม่มีใครออกนะครับด่านนี้ สวย เหมือนคันนี้จะนิ่ง <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนละกันนะครับเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับเฮ้ย แหมคันนั้นเกือบได้นะครับ บ๊ายบายจ้า